จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่ง คุณไม่สามารถเชื่อ แม้แต่ความจริงที่ตัวเองเห็น หรือมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง เมื่อคุณเห็นใครบางคนทำผิด แต่เขากลับบอกว่าคุณคิดไปเอง บางคนอาจเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายพูดหรือทำบางอย่างไม่ดี แต่พอทักเขา เขากลับบอกว่า เธอคิดมากเกินไป หรือเธอเป็นคนใจแคบนะ สุดท้ายแทนที่เขาจะรู้สึกผิด คุณกลับต้องเป็นฝ่ายขอโทษ ทั้งทำที่ในใจลึกๆ คุณยังรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ถูกต้องเลย นานวันเข้า คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ปัญหาทั้งหมดอาจเกิดจากคุณก็ได้ นี่คือกับดักทางใจที่เรียกว่า Gaslighting ศิลปะแห่งการบิดเบือนที่ทำให้คนคนหนึ่งค่อยๆสูญเสียความมั่นใจ และหลงทางจากความจริงของชีวิต วันนี้เราจะมองให้ชัดว่ามันทำงานอย่างไรในจิตใจ และทำไมเราถึงติดอยู่ในวงจรนี้ พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีก้าวออกจากมันอย่างอ่อนโยน โดยไม่สูญเสียตัวตน และไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ที่ไม่ใช่ของเรา ด้วยทั้งแสงสว่างจากแนวคิดทางจิตวิทยา และปัญญาจากพระพุทธธรรม คำว่า gaslighting ไม่ใช่คำใหม่ แต่เป็นคำที่เกิดจากภาพยนตร์เก่าเรื่องหนึ่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชื่อว่า Gaslight ในเรื่องนั้น สามีจงใจบิดเบือนความจริง ทำให้ภรรยาของตนค่อยๆเชื่อว่า เธอกำลังเสียสติ ทั้งที่ความจริงไม่ใช่ เขาทำแบบนี้เพื่อควบคุมและปิดบังความผิดของตัวเอง จากหนังเรื่องนั้นคำว่า gaslighting จึงถูกนำมาใช้ในจิตวิทยา เพื่ออธิบายพฤติกรรมการบิดเบือนความจริง จนอีกฝ่ายเริ่มสงสัยในสิ่งที่ตัวเองเห็น สิ่งที่ตัวเองจำ และสิ่งที่ตัวเองรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตา การพูดซ้ำๆว่า เธอคิดมากไปเอง หรือการทำให้ผู้ฟังเชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดเสมอ ผลลัพธ์ก็คือ ผู้ที่ถูกกระทำจะค่อยๆสูญเสียความมั่นใจ ไม่กล้าเชื่อแม้แต่ความคิดของตัวเอง และเริ่มอยู่ภายใต้การควบคุมของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว นี่คือสาเหตุที่ Gaslighting ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบของการควบคุมทางจิตใจ ที่รุนแรงและทำร้ายลึกที่สุด เพราะมันไม่เพียงบิดเบือนความจริงภายนอก แต่ยังบิดเบือนความจริงภายในใจของเรา และสิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะฟังดูรุนแรง แต่ในชีวิตจริง เราอาจพบ Gaslighting ได้บ่อยกว่าที่คิด ไม่ว่าจะในครอบครัว เพื่อนฝูง ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งในสังคม ถ้าเรามอง Gaslighting ผ่านมุมมองจิตวิทยา เราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นจากแรงจูงใจ และกลไกทางใจของทั้งสองฝ่าย ผู้ที่ใช้ Gaslighting มักมีแรงจูงใจหลายอย่างเช่น เพื่อควบคุมและได้เปรียบ บางคนต้องการความรู้สึกเหนือกว่า ต้องการให้คนอื่นสงสัยในตัวเอง เพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยหรือได้ผลประโยชน์ เพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง แทนที่จะยอมรับความผิด พวกเขาจะใช้วิธีบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือโทษอีกฝ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ปัญหาส่วนตัวและความไม่มั่นคง บางครั้งผู้กระทำเองก็มีความกลัว การขาดความมั่นใจ หรือประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้เขาต้องยึดอำนาจเพื่อรู้สึกปลอดภัย แล้วทำไมผู้ถูกกระทำถึงติดอยู่ในวงจรนี้ ผู้ถูก Gaslighting ไม่ได้โง่หรืออ่อนแอแต่อย่างใด กลไกจิตวิทยาที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจรนี้มีหลายปัจจัย เช่น ความรักหรือความผูกพัน เรามักให้อภัยและพยายามเข้าใจอีกฝ่าย แม้ว่าสิ่งที่เกิดไม่ถูกต้องก็ตาม ความกลัวการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ครอบครัว หรือการทำงาน เราอาจกลัวที่จะเผชิญหน้าหรือสูญเสียสิ่งสำคัญ ความไม่มั่นใจในตัวเอง เมื่อเจอคนที่บิดเบือนความจริงซ้ำๆ เราเริ่มสงสัยความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ทำให้เราต้องพึ่งพาผู้กระทำเพื่อหาความแน่ใจ การยึดติดกับภาพลักษณ์หรือบทบาทเดิม บางคนคิดว่าถ้าไม่ยอมรับฉันจะเสียทุกอย่าง จึงเลือกอดทนแม้จะถูกทำร้ายทางใจ ผลกระทบในระยะยาว การถูก Gaslighting ซ้ำๆ ทำให้เกิดผลเสียต่อจิตใจอย่างลึกซึ้ง เช่น สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกสับสนในความจริง และสงสัยทุกอย่างที่ตัวเองคิดหรือจำ เกิดความวิตกกังวลและความเครียดเรื้อรัง บางครั้งอาจพัฒนาความรู้สึกผิดเกินจริง หรือความซึมเศร้า แต่ข่าวดีก็คือ ทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะสังเกตและปกป้องใจตัวเองได้ การเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลัง Gaslighting ช่วยให้เราเห็นว่าไม่ใช่ความผิดของเรา และเราไม่จำเป็นต้องถูกควบคุม หรือหลงทางในความคิดของตัวเองอีกต่อไป เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า Gaslighting คือการบิดเบือนความจริง และทำให้ผู้ถูกกระทำสงสัยในตัวเอง คำถามต่อมาคือ เราจะทำอย่างไรไม่ให้ใจหลงทาง และไม่ตกเป็นเหยื่อทางใจ ในพุทธธรรมมีหลักสำคัญที่จะช่วยเราได้ หนึ่ง คือการมีสติ สติช่วยให้เราสังเกตความคิด ความรู้สึก และสิ่งที่เกิดรอบตัวได้อย่างชัดเจน เมื่อถูกอีกฝ่ายบิดเบือน เราจะสังเกตได้ว่า นี่คือคำพูดของเขา และนี่คือความรู้สึกของฉัน การแยกสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง กับความคิดเห็น หรือการตีความของอีกฝ่าย จะช่วยให้เราไม่สับสน ตัวอย่างเช่น ถ้าคนรักบอกว่า เธอคิดมากไปเอง สติช่วยให้เราพูดกับตัวเองว่า นี่คือความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงของฉัน สอง คือการใช้ปัญญา ปัญญาช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์และความบิดเบือน เราจะเห็นว่าทุกข์เกิดจากการยึดติดและหลงเชื่อ เมื่อเข้าใจว่าคำพูดบิดเบือนของอีกฝ่ายไม่ได้กำหนดคุณค่าในตัวเรา เราจะเริ่มปล่อยวาง ไม่ถูกชักนำโดยความรู้สึกผิดหรือสงสัยตัวเอง ตัวอย่างเช่น แม้เขาจะบอกว่า เธอขี้หึงเกินไป เราสามารถใช้ปัญญาว่า ความรู้สึกหึงเป็นความรู้สึกของฉัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ผิด สาม. การตั้งขอบเขตทางใจและกาย พุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักความไม่ยึดติด แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องทนทุกอย่าง การรู้ทันใจช่วยให้เราตัดสินใจอย่างมีสติ เช่น ถ้าเจอสถานการณ์ที่เป็น Gaslighting ซ้ำๆ เราอาจเลือกเว้นระยะจากผู้กระทำ หรือสื่อสารอย่างชัดเจน การตั้งขอบเขตช่วยปกป้องความสงบภายใน และรักษาความมั่นใจในตัวเอง
การฝึกสติและปัญญาในชีวิตประจำวัน สามารถเริ่มได้โดย ฝึกสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเองทุกวัน จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพื่อยืนยันความทรงจำและความรู้สึก ใช้การเจริญสติในการสังเกตคำพูด หรือการกระทำของคนอื่น โดยไม่ยึดติดหรือหลงเชื่อทันที ใช้การพิจารณาปัญญาในการเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ และไม่ปล่อยให้ใครมาทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวเอง Gaslighting อาจทำให้เราเสียความมั่นใจ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่บิดเบือน การออกจากวงจรนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นไปได้ด้วยสติและปัญญา เริ่มจากการกลับมาเชื่อใจตัวเอง และยืนยันคุณค่าของใจเราเองทีละขั้น หนึ่ง. ฟื้นคืนความไว้วางใจในตัวเอง สิ่งแรกที่ Gaslighting พรากไปจากเราก็คือความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นก้าวแรกของการออกจากวงจรนี้ คือการกลับมาฟังความรู้สึกของตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันรู้สึกจริง ๆ อย่างไร ยืนยันกับตัวเองว่าความรู้สึกของฉันไม่ผิด เพราะทุกความรู้สึกของเรามีคุณค่า และคือสัญญาณที่เตือนใจเรา สอง. จัดเก็บหลักฐานภายในใจ หลายคนออกจากวงจรไม่ได้ เพราะถูกทำให้สงสัยตัวเองซ้ำๆ การเขียนบันทึกช่วยให้เรายืนยันความจริง โดยเขียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เขียนความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เมื่อย้อนกลับมาอ่าน เราจะเห็นชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเอง สาม. ตั้งขอบเขตและกล้าที่จะพูดว่าไม่ คนที่ใช้ Gaslighting มักก้าวข้ามขอบเขตของเราโดยไม่รู้ตัวหรือไม่สนใจ ดังนั้นการกล้าตั้งขอบเขตชัดเจน เช่น ปฏิเสธที่จะถกเถียงในเรื่องที่ถูกบิดเบือน เลือกเว้นระยะห่างเมื่อถูกทำซ้ำๆ ซึ่งถือเป็นการปกป้องใจตัวเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว สี่. สร้างพื้นที่ปลอดภัย เราจะออกจากวงจรไม่ได้ ถ้าเรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บิดเบือน เราจำเป็นต้องหาคนหรือพื้นที่ที่รับฟังและสะท้อนความจริงให้เรา อาจจะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ ครอบครัวที่เข้าใจ หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา เสียงที่ซื่อสัตย์เหล่านี้จะช่วยย้ำเตือนว่าเราไม่ได้ผิดปกติ เราไม่ได้คิดไปเอง แต่เรากำลังเผชิญสิ่งที่ผิดปกติจริงๆ ห้า. ใช้หลักพุทธธรรม คือสติและอุเบกขา ในมุมของพระพุทธศาสนา การออกจากวงจร Gaslighting ไม่ใช่เพียงการหนี แต่อยู่ที่การเห็น สติทำให้เราเห็นความจริงชัด ว่าอะไรเป็นเพียงคำพูดบิดเบือน และอะไรคือความจริงของใจเรา อุเบกขาทำให้เราวางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวกับการกล่าวโทษ หรือการบิดเบือนของผู้อื่น เมื่อใจเรามีสติและอุเบกขา เราจะไม่ถูกดูดเข้าไปในเกมที่อีกฝ่ายสร้างขึ้นอีกต่อไป หก กล้าตัดสินใจออกมา การออกจากวงจร Gaslighting อาจหมายถึงการเว้นระยะ การลดการสื่อสาร หรือแม้แต่การออกจากความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิง แม้จะยากและเจ็บปวดในระยะสั้น แต่คือก้าวที่จำเป็นเพื่อปกป้องความสงบและความเป็นตัวเองในระยะยาว Gaslighting อาจเคยทำให้เราเจ็บปวด ทำให้เราหลงเชื่อว่าเราไม่ดีพอ หรือเราไม่มีคุณค่า แต่ความจริงแล้วไม่มีใครสามารถพรากความจริงในใจเราไปได้
ในทุกความสัมพันธ์ เราอาจพบคนที่บิดเบือนทำให้เราสงสัยตัวเอง แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า ความรู้สึกของคุณมีค่า ความจริงของคุณมีพลัง และคุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ใครมาลบล้างความเป็นตัวคุณ พุทธธรรมสอนเราว่า ทุกข์เกิดจากความหลง แต่ความพ้นทุกข์เกิดจากการรู้เท่าทัน เมื่อเรามีสติ เห็นชัดว่าอะไรคือการบิดเบือน และอะไรคือความจริง เราก็จะไม่หลงไปกับคำพูดที่ทำร้ายใจอีกต่อไป ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึก คุณมีสิทธิ์ที่จะยืนยันความจริงของตัวเอง และคุณมีสิทธิ์ที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว คุณคือที่พึ่งของตัวคุณเอง และไม่มีใครสามารถพรากความสงบและคุณค่าภายในใจคุณไปได้ หากคุณเลือกที่จะยืนหยัดบนความจริงนั้น จงจำไว้เสมอว่า คุณไม่บ้า คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่คุณคือผู้เห็นความจริง และผู้มีพลังที่จะก้าวข้ามทุกการบิดเบือนในชีวิต ท้ายนี้ ขอให้บทเรียนเรื่อง Gaslighting ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดที่ผ่านเข้ามา แต่เป็นเส้นทางที่ทำให้คุณรู้จักตนเองชัดเจนขึ้น แข็งแรงขึ้น และรักตัวเองอย่างที่คุณควรค่าแก่การได้รับ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะทำให้คุณนึกถึงใครบางคนที่คิดว่าเขาอาจจะกำลังเผชิญเรื่องราวเหล่านี้อยู่ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เขาด้วยนะคะ ก็ถ้าหากว่ามีคำแนะนำนะคะ หรือว่ามีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ทางช่องทำออกมา ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ